ทนกระแสไม่ไหวจริงๆ หมายเด็ดหมายดังบ้านไร่อินบุรี ขอมาลองสักหน่อยแล้วกันตามเสียงเรียกร้องของ FC พอมาถึงเท่านั้นแหละไม่รู้จะอึ้งอะไรก่อนดี หมายข้างฝั่งก็ไม่มีที่ลง นี่เราอยู่งานบุญบั้งไฟหรืองานลอยกระทงเนี่ยตกปลากว่า100คนมารวมกันที่นี่
นัก
อยู่ไม่ได้เราหนีไปลงเรือสักคืนนึงก่อนดีกว่า
ไปตก
ปลาที่ไหนก็เจอจังหวะนรกตลอด เขาบอกว่าปลาที่นี่เริ่มซาแล้ว เอาก็เข้าทางเราเลย ตกง่ายๆ มันก็จะเบื่อง่ายไงทุกคนตกยากหน่อยอร่อยเหาะเหยาะเหยาะเหยาะเข้าไปตัวช่วยทีเด็ดหัวเชื้อสวายแม่น้ำ
ตก
ตกไปตกมาเริ่มใจแป้ว คือเงียบแท้ละหันไปดูข้างฝั่ง เห็นเขาก็เยอะกันเรื่อยๆนะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะมาผิดทาง มีมาเลียตัวหนึ่งค่ะทุกคน
มี
แต่มันก็หลุดไปแล้ว รู้สึกว่าปลาจะกินแหย่งๆอยู่นะ ก็เลยตัดสินใจวนเช็คหมายอยู่ 2 ชั่วโมงสุดท้ายก็ต้องวนกลับมาที่เดิมเพราะว่าน่าจะกินดีสุดแล้วล่ะหน้านี้เขาบอกว่าบนเรือน่ะกินโคตรดี
สุด ก่อน
ไงตอนเมมี่มามันเป็นแบบนี้อ่ะ
ดี
ก็แบบนี้แหละตกปลามันไม่แน่ไม่นอนวันปลากินจุดนี้
บาง
แต่พรุ่งนี้มันย้ายไปจุดอื่นก็ต้องคอยตามคอยเช็คคอยตามฝูงไปเรื่อยๆตกปลาสวายไม่ใช่ว่าลงตรงไหนมันจะกินตรงนั้นนะใครที่นั่งดูอยู่ที่บ้านแล้วบอกว่าโอ๊ยตีตรงไหนก็กินลองมาตกดูนะจ๊ะ
เรา ตก นะ
บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายและมันก็ไม่ได้ยากปลาไม่ได้กินเดือด
ค่ะ
แต่ว่าก็กินเรื่อยๆค่ะก็ต้องจับจังหวะวัดดีๆ
แล้ว
เพราะว่ามันกินโคตรเบา เอาละมาถึงทีของเมมี่บ้าง
โดนแล้ว
เออ
อ่ะ โอ้โหโดนแล้วเว้ย แค่เนี้ย 3-4 โลเลยเหรอ
โหน้ำ
โอ้มันไม่ ได้วะ
โอ้ยโอ้ย
กว่าจะขึ้นได้อุ้ยได้ปลาสักทีกูรอดสักที
เอามาโชว์ดิเอาปลา
ส่วนปลาที่นี่กลางคืนเนี่ยกินดีกว่าตอนกลางวันค่ะ ใครจะมาลองก็รีบมาเบาๆไปค่ะวันนี้
นะ
16 หาง ส่วนหัวเชื้อใช้สลับกัน 2 สีนะคะ สูตรสวายแม่น้ำสีเขียวกับสวายสูตร 2 ค่ะ